อ๋อโดนกูยิงอะไร กิว นู ธนู เชี่ยแม่งโคตรผมบอกเลยว่าธนูแม่งยิงมันมาก ถ้ายิงโดน ยิงยากชิบหายเลย เฮ้ยโดนละ เชี่ย พี่มี นบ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 เชี่ย เฮ้ย ยิงไม่โดน ไอ้เหี้ยมันก็ยิงกูไม่โดนไอ้เหี้ย นี่ไง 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 เชี่ย เอ้า กิว เฮ้ย มีดมีสองเล่มคว้างมาโดนสักเล่ม นี่ไง แม่งไม่มีใครมองกูเลยเฮีย นี่แน่ เฮ้ยแฟดใครวะไอ้เฮีย ธรรมดาก็ยิงไม่โดนยังโดนแฟดอีก เว้ย ปืนกูยิงยากอ่ะ นี่ไง โอ้โหมึงไม่ออกจากมุมนี้ บอกเลยว่าธนูมันยิงมันมากเลยสำหรับทอนนะมันชื่ออะไรทอนตัง ทอน35ที่ผมหรือ compound bow นะ ผมจะเรียกธนูน่ะก็คือธนูเนี่ย แต่เสียดายแล้วมันน่าจะแต่ง dot ได้นะเพราะถ้าเกิดมันแต่ง dot ได้เนอะสิ่งที่ผมทำคือเอาคูณ8ใส่ให้มันไปคิดภาพดูดิแบบแปะเอาไปอ่ะ <laughs> แต่สิ่งที่แต่งได้ก็คือมีแค่ลูกดอกนะผมก็มีลูกดอกอยู่มากมายให้เราได้เลือกสรรนะผมจะเป็นลูกดอก Ripper นะผมลูกดอกประเภทนี้สามารถเป็นหัวเลื่อยขนาดกว้างซึ่งจะ อะไรคืออะไรแล่นลงช้าลงผมแต่สร้างความเสียหายมากขึ้นนะ ผมที่ใช้อยู่ผมค่อนข้างจะโอเคนะมันยิงแรงดิแล้วก็เป็นลูกศรลูกระเบิดนะโอ้โหเป็นลูกศร ลูกระเบิดกับลูกศรอะไรวะนูเบลคืออะไรวะลูกศรที่อ๋อยิงหัวเธอไหมที่จะเกาะพื้นผิวแล้วเผาไหม้เป้าหมายธนูที่ไม่สามารถเก็บคืนได้แล้วไม่สามารถถูกตรวจพบได้ในระบบ trophy นะก็ยิงผ่าน trophy ได้ ตึง แล้วก็อีกอันนึงอันนี้เป็นลูกดอก caustic ลูกดอกประเภทนี้มีองค์ประกอบแกน้ำตานะให้พิเศษด้วยเรากระทบเนื้อเยื่ออ่อนลูกธนูจะฝังระเบิดเก็บ คืนได้และจะไม่ถูกตรวจพบผ่าน trophy ครับกับลูกดอกอันสุดท้ายเป็น ลูกดอก snake shot คืออะไรลูกดอกธนูระเบิดอ่ะ อ๋อมันยิงกระทบเป้าหมายแล้วตำแหน่งศัตรูที่อยู่ภายใต้รัศมีระเบิดชั่วขณะลูกธนู snake shot สามารถเก็บคืนได้ใช้อีกครั้งอ๋อมันจะเป็นแบบถ้ายิงติดอะไรมันจะเป็นสแกนเว้ย อ๋อ เฮ้ยแม่งเก่งว่ะ แต่แล้วเพื่อนเห็นด้วยนะ เชี่ย เฮ้ย What? เอ้า โว้ยเอ้ยแล้ว trophy กูไม่ช่วยเลยนี่มันการทุบ trophy กันไอ้นี่ไม่ได้แล้วเหรอ มีปะ ไอ้เหี้ยกูคันโซ แม่งมีกูมีธนูสแกน ยิงแม่งมั่วๆอยากก็เห็นละโต ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ไอ้มันเอา perk กันกันมาหมดเลยหรือไงวะ เห็นแล้วนะ สแกน สแกนอ้าวโดนอะไรสแกน สแกน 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 ยิงสแกนเฮียกูยิงโง่น่ะ เนาะ เอล เชี่ย กูว่าแล้วมันต้องเกิดตรงนั้นกูว่าแล้วมันต้องเกิดตรงนั้นไอ้เหี้ย ตายซะ ตายซะ ไอ้เหี้ยมันเป็นการแปะแล้วมันตายคือ อ้าวแล้วใครแม่งยึดวะ เฮ้ยใครเล่นแก๊สเทีย โอ้โห นี่มึงตายไปแล้ว มึงก็ตายไปแล้ว มึงด้วย เฮ้ย โอ้ยผมโคตรเกลียดคนเล่นแก๊สเทียเอ้ยเอ้ย เอ้ยมึงดูดิไอสิ่งประดิษฐ์เหี้ยเนี่ยมันเกิดขึ้นมาทำควยเลยวะ บอกกูหน่อยดิไอ้เหี้ย ไอสัตว์นี่เล่นของสแปมสองอย่างเล่นลูกซองควงไอสัตว์ควยเล่นกับแม่มึงนะไอ้เหี้ย
Hey, disconnected.
มึงก็ตายแล้ว <laughs> มึงก็ตายไม่ตายมึง เฮ้ยไอสัตว์กูตาย มึงอะตายไปแล้วเว้ย <laughs> มึงอ้าวเหี้ยแม่ง มึงอะตายไปแล้ว เฮ้ยโดนลัด มึงอะตายไปแล้ว <laughs> มึงก็ตายไปแล้ว มึงก็ตายไปแล้ว <laughs> มันเว้ยมัน เฮ้ยระเบิดระเบิด นี่ไง มันยิงไม่โดน ว้ายยิงไม่โดนเลยเฮีย กระสุนกระสุน กูยิงใครไม่โดนเลย ให้มันตายเฮ้ยแม่งโคตรกากโคตรนานกว่าจะตายเฮ้ยแม่งนานมาก อุ้ยมันคนเล่นแกเทียแล้วอ่ะคุณ นี่นะ แม่งแบบนานมากผมแม่งจะตายอ่ะ นี่ไงเหี้ยโดนธนูเข้าไปที่หัวเข่า ไม่มีคนเล่นแก๊สเทียแล้วโคตรเกลียดเลย เอาไป ให้ นี่เนี่ย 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 คนแม่งโคตรนานบอกแม่งจะตายขอโทษในการใช้ลูกดอกเธอไหมหน่อยดิไอ้เหี้ย เนี่ยดูดิ ดูดิฝ่าแม่งจะตายอ่ะคุยมันไม่ตายด้วยซ้ำ นี่ไอ้เหี้ยสองดอก เฮ้ยก่อนกูจะตายกูยิงติดมันเห็นเมาเห็นเมา แล้วมันก็โอเคมันโอ้โหนานโคตรโคตรนาน นี่ไงเฮ้ยโดนด้วย นี่ไงตายปะ มันต้องตายดิ ระเบิดเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะ โดน เบิร์นไปเบิร์นน้อง เฮ้ย มันชุบ แม่งหิวไอ้เหี้ยมันไม่ตาย ต่อไปนะผมลูกดอกอันสุดท้ายแล้วปะ อันนี้เป็นลูกดอกอะไรอ่ะไม่ดิเราใช้หมดแล้วเอ้ยเหลือแก๊สน้ำตานี่มันมีประโยชน์ยังไงวะแก๊สน้ำตาแบบยิง damage แบบเท่านี้แต่ยิงแล้วก็แบบ ติดแก๊สน้ำตา ลองดู โย เฮ้ยแล้วมันก็ระเบิดใส่ตัวกูนะ แล้วกูก็จมกับแก๊สพิษตัวเองไอ้สัตว์ง้างง้างง้าง ไอ้แม่งคุยแม่ง นี่ไอ้เหี้ย No thank you มันเอาโล่มาอัดกูในที่แคบ แล้วมึงดูดิแม่งโดนควันตัวเองไอ้เย็ดเป็ด ยังไม่ตาย นิกกี้ นิกกี้ นี่ไงน้อง นี่ผมว่าคลินบาตัน เฮ้ยแล้วดูดิเวลายิงใกล้ๆมันแตกใส่หน้า กูใช้คำเหี้ยไปปะเนี่ย แต่แล้วกูโดน แดม นิกกี้ก่อน ไม่ตายไอ้เหี้ยง้างไม่สุด <laughs> แล้วกูโดนคอนตัวเองไอ้เหี้ยแล้วก็ อยู่งั้นอะ Quest camo นะผมก็น่าจะง่ายนะเพราะว่า quest camo มันมีอันเดียวนะเพราะว่ามันเป็นปืน special นะ ก็อันเดียวของมันก็คือ50ตัวนะก็คือจะได้ปลดเลเวล4นะ แล้วก็พอก็เป็นเคลือบทองนะหรือ gold camo คือมันเป็นยิงแบบไม่เล็งคือยิงแบบไม่ขี้ขวานะแบบที่ผมเล่นปกติไม่ค่อยได้เล็งก็เล็งไม่ยิงยาก50ตัวนะผมเป็นแพทนั่งก็เป็นสหายเตอร์แบบ1นัด1ศพนะ25ครั้งนะ ส่วน โพลี่ผมอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันเป็น double kill นะผม ยิงห่างกันไม่เกิน10วิ10ครั้งนะผมก็ double kill เนี่ย10ครั้งนะตอนนี้ทำไป2แล้วโอเคเดี๋ยวผมเล่นปลดให้ปลดโพลี่แล้วก็เลิกเล่นละไอ้เหี้ยเหนื่อย เอ้ยเป็นคนนี้เขาถือหอก เอ้ยปลดแล้ว โอเคก็จบลงไปแล้วแบบคลิป Call of Duty นะผมแล้วก็สำหรับธนูนะ Compound bow อันใหม่ ผมบอกส่วนตัวแล้วผมบอกว่ามันสนุกยิงสนุกนะแต่ว่ายิงยากไปนิดนึง โอเคคลิปหน้าผมหอกมาแน่นอนรอก่อนรอกูไปปั้นก่อนโอเคเราวันนี้เจอกันครับผมบ๊ายบาย